ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องมาเชเต้ ตำนานนานนะครับสำหรับคลิปนี้จะพามาดู เทคนิคสำคัญนะครับในการล้างคาบูนะครับและจุดสำคัญของมันนะครับที่หลายคนไม่รู้นะครับ แล้วก็ มองข้ามไปนะครับว่าจุดเนี้ยสำคัญนะครับคือ ทำให้ รถสะดุดนะครับ บางคนล้าง 2-3 เที่ยว ทำไมมันไม่หายทีนะครับมาดูครับ คลิปนี้มีคำตอบนะครับ ก่อนอื่นก็ให้เรา ขันน็อต คาบูออกก่อนนะครับน็อตก้นคาบูนะครับ2ตัวนี้นะครับ4ตัวนะครับไม่ใช่2ตัวนะครับ หมุนออกมาก็เปิดฝา ก้นคาบูได้เลยนะครับ เพราะว่าเห็นหลายคนแล้วนะครับ ถามว่าทำไม ล้างคาบูแล้วก็ มันยังสะดุดอยู่บางทีก็ บิดไม่สุดนะครับ ก็ มันมีสาเหตุของมันนะครับ อันนี้ก็เป็น คาร์บูเรเตอร์ที่ ถูกทิ้งไว้นานนะครับ มี ขี้ตะกันขึ้นนะครับ โอ้ หลังจากที่ผมเอาลูกลอย น้ำมันออกแล้วเรียบร้อยนะครับก็ มาถึง จุดนี้ครับคือนมหนูน้ำมันนะครับ ตัวนี้ ก็ขันออกมาเลยนะครับ แล้วต่อไปก็เป็น นมหนูอากาศนะครับจะเป็นตัวเล็กในนี้ครับ ซอกในนี้ นี่โอ้โหนี่ แสดงว่าจอดทิ้งไว้แล้วมันมีขี้ตะกันนะครับมันเป็น น้ำมันครับ พอน้ำมันมันแห้งก็เป็นขี้ตะกันอย่างนี้นะครับ ก็ จุดนี้ครับก็คือ นี่รูอากาศนะครับ สกรูอากาศสกรูปรับอากาศ ถอดออกมาเลยนะครับ ก็เป็นขั้นต้นของการล้างคาบูนะครับแต่จุดสำคัญของมันอยู่ที่ ตรงนี้นะครับ ก็ พูดเลยแล้วกันนะครับก็จุดนี้นะครับ ก็คือ ในเสื้อ ของนมหนูน้ำมันนี่จะมี ชุดบูท เขาเรียกเสื้อนมหนูนะครับก็ให้เรา ทำการเอาเหล็กแหลมนะครับเหล็ก เล็กๆนะครับแหย่เข้าไปในนี้นะครับ แหย่จากทางนี้เข้าไปนะครับ แล้วก็ตีออกมานะครับ นี่ครับ เนี่ยครับตัวเนี้ยครับสำคัญครับตัวเนี้ยเพราะว่าเป็น ตัวเสื้อ อยู่ในรูนี้นะครับเสื้อนมหนูน้ำมันนะครับเป็นตัว มันจะมีพวก ขี้ฝุ่นอะไรเข้าไปสะสมในนี้นะครับนี่ครับคือสาเหตุของการที่ว่าล้างคาบูแล้วมัน ไม่ ล้างแล้วมันยังบิดสะดุดหรือว่า ติดยามเนี่ยครับ ก็เป็นเขาเรียกว่า เนี่ยเราต้องถอดออกมาให้หมดเลยนะครับ ในนี้ เนี่ยครับสาเหตุหลักของ หลายคนที่ไม่รู้นะครับว่า ให้ล้างตัวนี้ด้วยนะครับ ขัดออกให้ดีเลยครับ เอา ใบเลื่อยหรือคัตเตอร์ขูดขูดออกนะครับแล้วก็ มันจะมีรูข้างๆของมันนะครับ รูข้างๆเนี่ยให้เรา เอาสายกีตาร์หรือ อะไรก็ได้ครับที่เล็กแย่รูให้มันโล่งนะครับเพราะว่า มันจะผสมเอาอากาศเข้าไปผสมด้วยนะครับ ถ้ามันตันก็คือว่ามันสะดุดนะครับ ทำให้เราทำไงก็ไม่หายนะครับ อันนี้ก็คลายข้อสงสัยนะครับว่าทำไมล้างแล้วมันก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับก็คือสาเหตุของมันก็คือตัวนี้นะครับหลายคนอาจจะ แค่ อันนี้นะครับแค่ล้างนมหนูน้ำมันมันนะครับมันจะอยู่อย่างนี้นะครับ ไอตัวนี้อยู่ข้างใน บางคนอาจจะถอดแค่ตัวนี้ออกมานะครับบางคนอาจจะถอดตัวนี้ออกมา ก็ไม่ยอมถอดตัวในนะครับเพราะว่า ไอ้ตัวเนี้ยเนี่ยแหละครับเป็นแหล่งสะสมของพวกขี้ฝุ่นนะครับ ทำให้มันตันนะครับพอตันแล้วมันก็ทำให้สะดุดบางทีก็ บิดไม่ค่อยดีนะครับบิดไม่ขึ้นบิดสะดุดนะครับก็คือ อยู่ที่ตัวนี้แหละครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็แนะนำเพียงแค่นี้นะครับสาเหตุของมันนะครับ ที่หลายคนมองข้ามและไม่รู้นะครับ สำหรับใครที่รู้แล้วก็ ไม่เป็นไรครับก็รู้แล้วก็ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ หรือรู้มากกว่าผมก็ แนะนำกันมาได้นะครับ ก็แต่สาเหตุที่ผมเจอมาก็นี่ครับ ตัวนี้ครับการล้างคาบูต้องถอดไม้หมดเลยนะครับ บางคนลืมถอดตัวนี้นะครับก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ว่าจะมี สาระดีๆอะไรมาแนะนำเสนอใหม่นะครับสวัสดีครับ
Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me.